สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนุ๊กคาร์อีกแล้วนะครับ ผมอาณาจักรรถมือ 2 คัดเกรด A นะครับผมย่านร่มเกล้ามีนบุรีนะครับ วันนี้นะครับก็เอารถ 7 ที่นั่งนะครับ มารีวิวเจาะเรียงกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 คัน 3 แบรนด์นะครับ มาให้พี่ๆนะครับ รับชมนะครับ ผมยังว่างอยู่ทุกคันเลยนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ พี่ๆคนไหนที่ดูอยู่นะ มองหารถ 7 ที่นั่งอยู่นะ ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วด้วยนะครับ ผมใกล้จะปีใหม่แล้วนะ ใครที่มองหารถ 7 ที่นั่งครอบครัวใช้งานอยู่นะ จอดดูคลิปนี้สักนิดนึงนะครับพี่ๆเดี๋ยวพามารับชมกันว่ารายละเอียดแต่ละคันนะ คุ้มค่ายังไงและสวยยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เชิญ เป็นไงครับ คันนี้เป็น Fortuner นะ TRD นะครับผมเป็นโฉมปี 17 นะ คันนี้เครื่อง 2.8 4 wheel นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 130,000 นิดๆเท่านั้น คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,150,000 บาทนะครับ ออกห้างร้าน8สนุกคาขายล้านต้นนะ เป็นไงครับ คันนี้ได้ชุดแต่งมารอบคันเลยนะครับผมได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED by beam ปรับสูงต่ำในหลอดเดียวกันนะ ใส่สเกิร์ตหน้าของวาซูมามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ชุดแต่งเต็มลำเลยนะ ล้อแม็กนะครับ ได้ล้อแม็กเดิมแท้โรงงานขนาด 20 ดำดำดุดุแบบนี้เลยครับผม คันนี้เดิมเป็นสีขาวมุกนะครับ เจ้าของเขาเอามา wrap เป็นหลังคาดำนะ ตัวนี้ wrap มานะ แต่ว่าในเล่มนะครับ จดเป็นสี two-tone เรียบร้อยแล้วนะครับ ขาวดำนะ คันนี้ภายในนะครับ เป็นสีเบาะดำแดงโทนสปอร์ตเดินด้ายแดงนะครับผมมีรุ่นเดียวเท่านั้นคือ Fortuner TRD นะ มาพร้อมตัวพวงมาลัย multifunction แล้ว ที่สำคัญอยากจะบอกจริงว่าคันนี้เป็นลำโพงแบบ JBL เป็นไงครับ Toyota JBL นะ JBL รอบคันเลยนะครับ มี cool box ครบหมดนะ ระบบ 4 wheel เป็นแบบ part time แล้วนะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะขับ 2 หรือขับ 4 นะครับพี่ๆสวยมากคันนี้นะ ภายในเบาะหลังสภาพใหม่ๆ ตึงๆ ใหม่ๆ เลยนะ นี่เบาะหนังนะ มีที่วางแก้วด้วยนะ ปูพรมกระดุมสีแดงรอบคัน ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกตินะพี่ๆนะ เป็นไงครับ Fortuner TRD นะ เป็นรถ 7 ที่นั่งครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆเลยนะ คันนี้ย้ำอีกครั้งราคา 1,150,000 บาท ชุดแต่งเต็มคันต้องคันนี้เลยครับ Fortuner TRD ไงครับเบาะจะเป็นพับแขวนนะ ตัวนี้ผมกระดุมนี่รอบคันเลยนะครับพี่ๆ หัวน้องหัวน็อตไม่มีแกะแน่นอนนะตัวนี้ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ปิดได้ปกติเลยไซลัก 2.8 นะครับผม TRD Sportivo นะครับตัวนี้นะ Sigma 4 ชุดแต่งสเกิร์ตตัวนี้ท่อเต็มๆนะ เป็นท่อหลอก ผ่านไปแล้วนะครับกับตัว Fortuner TRD มาคันต่อไปเลยนะครับ คันนี้นะครับผมเป็นนะ Fortuner เอ้ยไม่ใช่นะคันนี้เป็น มิวเอ็กซ์ Iconic นะคันนี้ 1.9 นะรถหลุดจองนะคันนี้จริงๆติดจองแล้วนะแต่ตอนนี้หลุดจองนะครับ Iconic นะครับผมปี 18 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 84,000 เท่านั้นนะคันนี้ราคาอยู่แค่เพียง 885,000 บาทนะครับผมใครที่มองหา มิวเอ็กซ์ เครื่อง 1.9 สวยเดิมอยู่สีขาวมุกต้องคันนี้เลยที่สำคัญดูนี่ โปรโมชั่นของเราพิเศษนะครับผมในเดือนใหม่นี้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59% เท่านั้นนะครับ สนใจคันไหนนะครับโทรเบอร์ด้านล่างได้เลยครับผมเดี๋ยวแอดมินเราตอบไปนะเดี๋ยวมาดูกันคันนี้ 885,000 บาทคุ้มยังไงมาดูกันเลย คันนี้ได้เป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับไฟตัดหมอกครบเลยนะได้สีขาวมุกสวยๆเลย ล้อแม็กเดิมนะครับผมเป็นสีเงา <coughs> ขอโทษครับเป็นสีเงินนะครับสีเงิน two-tone ดำนะปัดเงาเลยตัวนี้นะครับเป็นแม็กขนาด 18 ยางปี 21 นะ กระจกไฟเลี้ยวมีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมได้สีขาวมุกเลยนะกุญแจเป็น keyless แล้วนำมาดูภายในกัน ภายในตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับพี่ๆเบาะหนังสภาพใหม่ๆเลยนะเป็นเบาะหนังลายซิปแพคสีดำ เบาะไฟฟ้ามีเฉพาะฝั่งคนขับนะครับแค่ฝั่งเดียวนะ ตัวนี้ได้ตัวพวงมาลัยเป็น multifunction แล้วนะครับมาพร้อมกับเลขไมล์ 84,000 นะ ขอประทานโทษนะครับพอดีไม่ได้กดสตาร์ทเครื่องนะมีหน้าจอแล้วนะครับเรียบร้อยหมดมีกล้องมองถอยนะครับเป็น Air Auto นะฐานเกียร์ออโต้เป็น Piano Black สวยๆเลยนะตัวนี้ ภายในถือว่าค่อนข้างจะกว้างขวางมากนะครับคันนี้ออปชั่นเยอะนะเยอะกว่า Fortuner อีกนี่มีหน้าจอด้วยนะเด็กเล็กเด็กใหญ่ดูได้หมด กระเป๋าจิงโจ้ตึงๆทั้งคู่เลยนะที่เกี่ยวของนี่ปกติเลยใช้งานได้ มีช่องเสียบไฟด้วยนะครับผมเป็นปลั๊ก2ตานะครับผมนี่เห็นไหมครับ USB อีกคันนี้ออปชั่นล้นๆไปเลยนะนี่220โวลต์นะตัวนี้ โอเคมีนี้เป็นที่วางแก้วด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูท้ายรถกันนะ ตัวนี้ฝาท้ายเป็นเปิดมือนะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะครับผมข้อดีคือไม่ต้องระวังว่าจะกลัวไฟฟ้าพังหรืออะไรนะคันนี้เบาะนะครับเวลาพับจะแตกต่างกับ Fortuner นะจะเป็นพับราบไปเลยนะครับพี่เพราะฉะนั้นคันนี้นะฮะจะค่อนข้างจะเก็บสัมภาระได้เยอะกว่าตัว Fortuner นิดนึงนะ แต่ถ้าต้องการจะนั่ง7ที่นั่งก็ นี่ เอาขึ้นมาง่ายๆแบบนี้เลย เนี่ยครับอันนี้คือ A สุดแล้วนะ อันนี้ก็ ค่อนข้างกว้างนะ สำหรับพี่คนไหนนะครับที่เดินทางนะครับแคมปิ้งนะไปต่างจังหวัดนะแล้วนั่งเต็ม7คนนะถ้าไม่รู้จะเก็บของตรงไหนนะตัว มิวเอ็กซ์ เขาจะมีตัวราวหลังคาให้นะสามารถเอาไปใส่ตัวเป็น rack นะ Carryboy ต่อได้เลยนะครับพี่ ปิดฝาท้าย โอเค ผ่านไปกับ Iconic นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคันนี้ มิวเอ็กซ์ ราคาเบาๆเลยนะได้สีเทาดำด้วยหายากนะ โอเคนะคันนี้สามารถออกได้ทุกอาชีพนะครับผมทุกคันออกได้ทุกอาชีพนะคันนี้เป็นนะครับ มิวเอ็กซ์ 1.9 DVD นะครับผมเป็นปี 17 นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 นิดๆเท่านั้นนะขอโทษนะจำไมล์ไม่ได้เดี๋ยวดูแป๊บนึง โอเคเลขไมล์160,000นะคันนี้ราคาอยู่ที่ 739,000 บาทนะครับผมได้เครื่อง 1.9 DVD แบบนี้ไปขับเลยนะสภาพสวยเดิมเลยนะสีเทาดำสีนี้หายากนะ เป็นไงครับ คันนี้ได้ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมนะครับมาพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแล้วนะเป็นล้อแม็กนะล้อแม็กสีบอลนะเดิมๆโรงงานยาง Bridgestone ปี 22 นะนี่มีดอกแน่นๆเลยนะซื้อไปขับยาวๆเลยคันนี้ นะครับผมไม่รู้ว่าผมเรียกสีถูกหรือเปล่านะเทาดำนะใครรู้สีนะคันนี้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ภายในตัวนี้สีโทนภายในสว่างมากนะเป็นภายในสีเบจนะเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับเหมือนเดิมนะ พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วนะครับผม สวยๆนะใหม่ๆเลยนะคันนี้มีหน้าจอนะมีกล้องมองถอยแล้วนะครับแต่แอร์ยังเป็นแอร์ underlock อยู่นะแอร์ underlock นะ คอนโซลใหม่นะหัวเกียร์ลายไม้ทุกอย่างสวยหมด คันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับราคาคุ้มๆเพียง 739,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ ข้างหลังก็ค่อนข้างกว้างนะ เบาะนะครับสีเบจนะครับสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับเราจัดสปาชุดใหญ่มาให้หมดแล้วนะครับตัวนี้มีหน้าจอตรงกลางเหมือนกันเลย นี่แอร์3แถวเย็นทั่วถึงแน่นอนนะเพดานไม่มีรอยจงรอยเจิมนะครับพี่ๆคันนี้ นี่มาดูท้ายรถครับท้ายรถสวยๆนะไฟท้ายเต็มๆแบบนี้ครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับสัญลักษณ์ มิวเอ็กซ์ ติดครบนะคันนี้ลูกค้าออกช่วงที่อีซูซุเขาฉลอง 60 ปีนะครับผม เปิดท้ายไปเร็วเลยนะมีหลายคันนะวันนี้ เบาะนะครับการพับเก็บก็จะเหมือนกับตัว Iconic คันเมื่อกี้เลยนะครับผมอาจจะเป็นการพับเรียบแบบนี้เลยนะครับแต่คันนี้โทนภายในดูสว่างกว่าแน่นอนนะ คันนี้ใครที่ซื้อไปอาจจะต้องดูแลความสะอาดนะครับเยอะนิดนึงนะ หัวน็อตเดิมไม่ถอดแกะทำสีให้พี่ดูได้เลยนะครับผม รถผมนะเป็นรถมือ2คลาสเกรด A ผ่าน QC มาแล้วแน่นอนนะรับประกันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนครับผมหากตรวจพบเจอภายหลังนะครับเอาหลักฐานมาวางได้เลยครับผมยินดีคืนเงิน 100% นะถ้ารถผมมีการชนหนักหรือจมน้ำหรือตัดต่อมานะครับผม มาอีกหนึ่งแบรนด์นะครับผมคันนี้เป็นแบรนด์ Mitsubishi Pajero นะคันนี้นะครับผมบอกก่อนเลยใครที่ชอบรถ7ที่นั่งที่ฟังก์ชันล้นๆออกมาเลยนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผม เป็น Mitsubishi Pajero 2.4 GT Premium ปี 18 นะครับเลขไมล์ประมาณแสนกลางๆนะคันนี้ราคาอยู่ที่ 869,000 บาทเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้นะครับสิ่งที่จ่ายมา600,000ไอ้869,000 บาทคุ้มยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะ แพนกล้องไปเลยครับ คันนี้เป็นนะ Pajero นะโฉมล่าสุดครับผม ได้ตัวไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมคมใสๆแบบนี้เลยครับ กระจังหน้าเงาๆเลยนะ สวยมากนะ เป็นโลโก้แก้วด้วย ที่สำคัญคือเซ็นเซอร์ข้างหน้าเขามีทั้งหมด 6 จุดนะ ระบบ safety ครบครันแน่นอนตัวนี้ ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก 18 เดิมแท้โรงงานสีดำเงานะ สีดำตัดกับสีเงินนะตัวนี้แม็ก 18 สภาพใหม่ๆนะครับผมแถมได้ยาง Bridgestone ปี 22 อีกนะ ใช้งานยาวๆเหมือนกันนะ กระจกมองข้างนะครับผมเป็นกระจก โครเมียมนะ มาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมกระจกแท้เดิมโรงงานมีระบบกันขโมยเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ มาดูฟังก์ชันกันครับ คันนี้นะครับได้ส่วนของตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับผมไม่ใช่แค่เฉพาะฝั่งคนนั่งนะ มีเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะเปิดไฟนิดนึงมืดละ เปิดไฟหน่อยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าไม่พอนะ ตัวนี้ยังได้ตัวพวงมาลัย multifunction อีกต่างหากนะครับ มากับเลขไมล์160,000นะ คันนี้ต่างจากพวกตรงไหนรู้ไหมครับพี่ๆดูตรงฐานเกียร์ครับ คันนี้ได้เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับผมแถมยังได้ตัวกล้องมอง 360 รอบคันอีกนะครับ ไม่ใช่แค่กล้องมองถอย เป็นไงครับ คันนี้ราคานะครับ อยู่ในราคาที่ไม่แพงเลยครับ 869,000 บาทจะได้ฟังก์ชันล้นๆแบบนี้ไปเลยนะครับพี่ๆ มีจอตรงกลางเหมือนกันนะ รีโมทอะไรครับ อยู่ครบทุกอย่างนะ คันนี้นะ เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มากๆนะ Pajero อีกหนึ่งแบรนด์เลยนะมิตซูบิชิ ที่วางแก้วนะตรงนี้นะครับ นี่ สวยๆเลยนะตัวนี้ โหดูไฟตรงกลางเขาดีไซน์สวยนะตัวนี้ แอร์3แถวนี่เย็นทั่วถึงแน่นอน มิตซูบิชิเขาฟังก์ชันเยอะจริงนะครับ ตัวปาเจโร่แต่ว่าฝาท้ายเสียดายครับ ไม่ใช่ไฟฟ้านะ แต่ราคาที่ผมบอกก่อนเลยครับ ซื้อได้เลยครับ ด้านท้ายเป็นการพับเบาะนะครับ จะคล้ายๆเหมือนตัว มิวเอ็กซ์ นะครับผมจะเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมเห็นไหมครับ แต่จะเอาขึ้นมาก็ ตรงนี้แล้วก็เอาเบาะตรงนี้ลงมาครับ นี่แบ่งพับเป็น2ส่วน นะครับ ภายในค่อนข้างกว้างขวางนะครับผมตัวนี้ สวยมากครับ ดูหัวน็อตได้เลยครับพี่ หัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีถอดแกะทำสีนะครับ สวยเลยนะ มาลงแมลงอยู่ครบนะอยากลงอยากย้ายครบเลยอันนี้ไม่เคยไปยุ่งเลย ปิดท้ายนิดนึง ตัวนี้ได้คิ้วโครเมียมแล้วนะ นี่ไฟท้ายแปลกกว่าเพื่อนเลยนะมีไอขอประทานโทษครับปาเจโร่นะ ไฟท้ายเป็นเส้นยาวลงมาแบบนี้เลยครับ ถ้าเป็นรถทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้นะไฟธรรมดานี้ลากยาวอย่างนี้เลยนะ สรุปคันนี้นะครับผมใครชอบฟังก์ชันเยอะคันนี้เลยครับ2.4 GT Premium 869,000 บาท ปี 18 ไมล์160,000มาดูคันต่อไปเลยครับเหลืออีก2คันสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ก่อน ฟรีดาวน์คันนี้นะครับผมเป็น Fortuner 2.4V ปี 18 ครับ เครื่อง 2 ล้อนะครับ เลขไมล์อยู่ที่จำนะจำไม่ได้ โอเค ไมล์108,000เท่านั้นนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 959,000 บาทนะพี่คนไหนนะครับผมที่ชมช่องนะครับของสนุกคาอยู่ณตอนนี้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะครับ ผมที่สนุกคาเรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ นัดเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมแต่ถ้าไม่สะดวกมารับรถเองนะ เรามีบริการเอารถสไลด์ไปส่งให้ถึงบ้านเช่นกันนะครับ แต่ถ้ายังดูคลิปนี้ไม่หนำใจแล้วก็มาหาผมได้นะครับ ที่สนุกคาตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าหรือโทรติดต่อแอดมินที่เบอร์ด้านล่างก่อนได้นะครับ รับชมรายละเอียดต่อเลยนะครับ คันนี้ผมบอกก่อนเลยใครที่ชอบสี silver สีบรอนซ์เงินนะ body สวยๆ คันนี้นะรถผมเป็นรถมือ2คัดเกรด A แล้วครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนครับผม ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโครมโปรเจคเตอร์ LED bi-beam ปรับสูงต่ำในหลอดเดียวกันนะไฟส่องสว่างกลางวันลูกแก้ว 5 เม็ดเต็มๆครับผม สวยจัดเลยคันนี้นี่ครับตะคงตะเข็บแน่นๆเลยนะ ดูได้นะแน่นๆนะตรงนี้ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน 18 นะครับผมแม็กเดิมโรงงาน 18 จะเป็นแบบนี้นะ ดอกยางแน่นๆอยู่เลยนะ ช่วงล่างเดิมๆใหม่ๆ กระจกมองข้างนะครับผมมีไฟเลี้ยว LED แล้วกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพี่ๆภายในนะครับผมคันนี้ไฟเป็น LED แล้วนะ ค่อนข้างสว่างเลยนะ ตัวนี้นะได้เบาะหนังภายในสีช็อกโกแลตนะ เบาะไฟฟ้าเป็นเบาะคู่หน้าด้วยนะครับพี่ๆ สวยมากนะคันนี้ผมบอกก่อนเลยใครที่มองหา Fortuner รถใช้งานอยู่นะ เบอร์1อยู่แล้วนะ คันนี้เลย108,000เลขไมล์ พวงมาลัย multifunction มีจอมีกล้องมองถอยมีแอร์ออโต้มี cool box ทุกอย่างครบหมดครับฐานเกียร์ลายม้าสวยๆเลยนะคันนี้ Fortuner นะครับคันนี้เป็นโฉมปี 18 ที่ผ่านการ Minor Change มาแล้วครับผมทำไมถึง Minor Change มาแล้ว ซึ่งถ้าเป็นตัวก่อนๆนะครับ ก่อนที่จะ Minor Change มาเนี่ย ข้างหน้าเป็นดิสข้างหลังเป็นดำนะ แต่ตอนนี้ครับดิสเบรก4ล้อเลยนะดิสเบรก4ล้อตัวนี้ เบาะหลัง ตึงๆ ใหม่ๆ ไม่มีรอยย่นเลยนะครับ อยู่ในสภาพป้ายแดงจริงๆนะ คันนี้สีเบาะดูแลรักษาง่ายมากนะครับ ไม่ใช่สีเบจไม่ใช่สีอะไรก็ จะไม่ค่อยเห็นรอยนะ จะไม่ค่อยแบบเป็นคราบเป็นอะไรนะ ตัวนี้สีน้ำตาล ฝาท้าย Fortuner นะ ฝาท้ายไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ เปิดนุ่มๆเลยนะครับผมFortuner เบาะพับเก็บแบบนี้นะครับพี่ๆ สวยมากครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 ขับเคลื่อน 2 ล้อ คันนี้ราคา 959,000 บาท ราคานี้ผม warranty ความเดิมแน่นอนครับพี่ๆ หัวน็อตนะ เห็นไหมครับ ไม่เคยถอดแกะทำสีเลยทั้งสองข้าง ไม่เคยถอดแกะทำสีทั้งสองข้างครับ สภาพสวยๆ กดปิดทีเดียวครับ ตรงนี้ลงเรียบร้อยปกติ ฝาท้ายไฟฟ้านะ ใครที่สนใจ Fortuner สีบรอนซ์เงินนะครับ เครื่อง 2.4 ขับเคลื่อน2ล้อนะครับผมติดต่อมาเบอร์นะครับ หรือไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคันสุดท้ายนะ ใครที่มองหา Fortuner สีดำอยู่นะ จอดนะ จอดดูคลิปนี้นะ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับผม คันนี้ออกรถ0บาทเหมือนกันนะ คันนี้นะครับผมเป็นรถ Fortuner ปี 18 นะครับผมเป็นเครื่อง 2.8 ใครไม่ชอบขับ 4 คันนี้ขับ 2 นะ ราคา 989,000 บาท เลขไมล์ประมาณ 140,000 150,000นะ คันนี้นะ ได้ Fortuner สีดำสภาพสวยๆ แบบนี้เลยในเครื่อง 2.8 นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคุ้มยังไงคันนี้ หน้าก็จะเหมือนกับคันเมื่อกี้เลยครับผม บอดี้เดียวกันตัวถังเดียวกันล้ออะไรช่วงล่างเหมือนกันหมด แต่แตกต่างกันตรงเครื่องยนต์นะ คันเมื่อกี้ 2.4 คันนี้ 2.8 นะ ได้ล้อแม็กเดิมแท้โรงงานขนาด 18 นะ ยางกู๊ดเยียปีอะไรเนี่ยตรงนะ ยางกู๊ดเยียปี21ยางกู๊ดเยียปี 21 ใช่ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะ ปี 22 ขอประทานโทษครับ สายตาไม่ดีปี 22 นะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะครับ ทุกบานมีระบบกันขโมย Toyota Auto Alarm เรียบร้อยแล้วนะครับ มารับชมภายในกันนะครับ ไปไวเลยภายในนะครับ ไฟเป็นไฟ LED นะครับผมสีเบาะภายในเป็นสีเบาะช็อกโกแลตเหมือนกันนะ ดูแลรักษาง่าย เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเหมือนกันครับผมเลขไมล์150,000นะคันนี้นะ พวงมาลัย multifunction นะครับลายไม้สวยๆ ใหม่ๆ ไม่มีรอยเลยฐานเกียร์ลายไม้ไม่มีรอยแต่อย่างใดเลยนะ มีโหมด Eco Mode Power Mode เหมือนกันนะครับผมสามารถเลือกปรับโหมดในการขับขี่ได้นะครับ โอเค ดูด้านหลังต่อเลย ข้างหลังภายในก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับคันเมื่อกี้เลยนะ คันนี้ปูผ้ายางปูพรมมาให้แล้วรอบคันนะ โอเค เบาะหลังต่อเลยครับ คันนี้ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะพี่ๆเปิดใช้งานได้ปกตินะ ใครที่มองหา Fortuner เครื่อง 2.8 อยู่นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผมราคา 989,000 บาทครับ ราคานี้warranty ความเดิมแน่นอนครับผมเดี๋ยวพามาดูหัวน็อตนะ ดูรอบคันก่อนนะ หัวน็อตฝากระโปรงท้ายเดิมๆครับไม่มีถอดแกะทำสีนะครับพี่ๆดูได้เลยครับ สวยจริงนะ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะพาชมห้องเครื่องนะ สักนิดหนึ่งนะพี่ๆนะมาได้เลย เริ่มจาก Fortuner ก่อนเลยนะครับผม โอเค ไปไวนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 GD นะครับผม Asian Boost Super Power นะครับ ได้แรงบิดสูงในรอบต่ำเลย เป็นเครื่องดีเซลนะ สภาพสวยๆ คานเดิมๆแบบนี้เลยนะ ปั๊มเติมทุกอย่างนะ ไม่มีรอยเลยนี่ สภาพใหม่ๆเลย คานเดิมนะ ตรงๆ ไม่คดไม่งอ แผ่นเพจติดครบ สติกเกอร์มอกติดครบนะ ฝาโปรงหน้าครับผม ไม่เคยถอดแกะทำสีครับผม ดูได้เลยนะ ฝาโปรงแท้เดิมโรงงานนะครับผม มีสติกเกอร์ติดครบครับผม มีตาปั๊มโตโยต้าติดครบนะ ตรงนู้นนะ แผงกันความร้อนข้างหน้ารถนะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ 95% นะ โอเคครับ มาคันต่อไปเลย อยู่ไหนเนี่ย เอาเจอละ โอเค คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ จะเหมือนกับตัวนู้นเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 GD Asian Boost Super Power เหมือนกันนะ ได้แรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับ แต่แรงม้าจะต่างกับ 2.8 นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะ มีระบบ ABS นะครับ ปั๊มเติมทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ คานเดิมๆครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนครับพี่ๆคันนี้นะ หัวกะโหลกไม่มีเคาะครับพี่ๆคานเดิมๆ ดูได้เลยนะ แผ่นเพจติดครบครับ สติกเกอร์มอกติดครบครับ หัวน็อตเดิมไม่เคยถอดแกะทำสีครับพี่ๆ พี่ๆคนไหนนะครับผมหารถ Fortuner ใช้งานอยู่นะครับ ต้องการสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ มาหาผมได้ที่สนุกคาโทรมาเบอร์ด้านล่างนะครับพี่ๆคันนี้สภาพสวยๆเลยนะ แผงกันความร้อน อยู่ในสภาพใหม่ๆ มาดูปาเจโร่กันต่อเลย คันนี้ผมกล้าพูดเลยนะว่าเครื่องแรงสุดในทั้งหมดที่เรียงอยู่ 6 คันเลย สักครู่นะ คันนี้ผมจำแรงม้าไม่ได้นะ แต่รู้ว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ไมวิกนะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ <coughs> นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะ เขาเรียกอะไร ไมเวกหรือไมแวกนี่แหละ แต่รู้ว่าแรงม้าสูงสุดแล้วคันนี้ หัวน็อตเดิมนะ ไม่เคยถอดแกะทำสีครับ ฝาโปร่งเดิมแท้โรงงานนะครับผมมีแผงกันความร้อนติดครบเลยครับ สติกเกอร์มอกติดครบ นะครับ ABS สภาพใหม่ๆเลยนะครับพี่คานเดิมดูได้เลยครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนนะครับผม รถผมเน้นบอดี้เดิมนะครับผม คันนี้ครับใครชอบประหยัดหน่อยนะ คันนี้เลย 1.9 ประหยัดนะครับ แต่เครื่องแรงด้วยตัวนี้ โอเคครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ DDI Blue Power นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม สภาพใหม่ๆ แห้งๆ สวยๆ ดำๆ แบบนี้เลยนะ แผ่นเพจนะครับ ติดครบนะ มีแต้มสีชมพูอยู่ครบเลยนะ คานเดิมๆเลย สวยจัดเลยน็อตฝาโปร่งไม่มีถอดแกะทำสี ฝาโปร่งหน้าครับมีแผงกันความร้อนเรียบร้อยแล้วสติกเกอร์ติดครบเลยครับสภาพใหม่ๆเลยครับใช้งานได้ปกติแสดงว่าเจ้าของคันเดิมใช้งานไม่หนักคันนี้ โอเคมาดูคันต่อไปเลย คันนี้ครับผมเป็น Iconic 1.9 นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ DDI Blue Power เหมือนกันนะ โอเคสวยมากคันนี้ คันนี้ผมบอกก่อนเลยนะใครที่มองหา Iconic อยู่นะจอดดูคลิปนี้ก่อนครับ 1.9 ไมล์ 84,000 นะคันนี้หลุดจองนะครับ เลขไมล์ 84,000 แผงกันความร้อนมีร่องรอยนิดหน่อยครับผมนี่นะ หัวน็อตเดิมครับไม่มีถอดแกะทำสี สวยมากคันนี้ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะใครที่มองหารถครอบครัวใช้งานป้ายแดงอยู่นะจอดดูคลิปนี้ก่อนนะครับพี่ๆอาจจะเปลี่ยนใจมาเอาคันนี้ก็ได้นะ คันสุดท้ายคันนี้พี่ใหญ่ พี่ใหญ่สุดตึงสุดคันนี้ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะครับผมดีเซลนะครับ GD Asian Boost Super Power เหมือนกันเลยเครื่อง 2.8 เนี่ยครับผมมันจะ match กับตัวเขาเรียกว่าอะไรนะระบบ 4 wheel มากนะครับผมคันนี้มั่นใจได้เลยนะครับพวกแรงม้าไม่ต้องพูดถึงระบบการขับขี่ หัวน็อตฝาโปร่งเดิมไม่มีถอดแกะทำสีครับพี่สวยมากนะ TRD สวยมากๆเลย คานเดิมนะนี่คานเดิมนะ พี่คนไหนนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะ แล้วดูรถเป็นนะพี่รถผมสวยจริงนะผมการันตีเลยครับราคานี้เดิมแน่นอนนะ แผ่นเพจติดครบสติกเกอร์มอกติดครบนะกระโหลกไม่มีเคาะนะครับพี่สวยจริงนะตัวนี้ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีถอดแกะทำสี สวยทุกคันนะรถ7ที่นั่งที่ผมเอามาเรียงทั้งหมด6คันอันนี้นะครับเป็นรถที่ผ่าน QC คัดเกรด A ของสนุกคามาแล้วนะครับผม ย้ำอีกครั้งครับพี่ๆคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก่อนอื่นเลยเบิร์ดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงานสนุกคาด้วยนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับพี่ๆคนไหนสนใจรถ7ที่นั่งครอบครัวทั้ง6คันนี้นะครับผมสามารถไลน์นะครับหรือโทรมาสอบถามที่เบอร์ด้านล่างก่อนได้นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์นะครับนัดเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะครับผมไม่สะดวกมารับรถเองเราเอารถไปส่งให้ได้นะครับแต่ถ้าต้องการมารับรถจริงเราอยู่นี่เลย ติดถนนใหญ่นะครับผมตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับอยู่ติดถนนใหญ่ร่มเกล้านะครับผม ย่านมีนบุรีเลยครับตัวนี้ สำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับผมก็ ฝากโปรโมชั่นเดือนนี้หน่อยแล้วกันนะครับผมโปรโมชั่นเดือนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59% 4 ปีนะครับผมพี่ๆคนไหน เครดิตดีนะครับ4 ปี 2.59% นะครับหรือต้องการผ่อนนานสุด 2.99% 7 ปีดอกเบี้ยถูกกว่าป้ายแดงอีก ป้ายแดงเนี่ยถ้าจะผ่อน 7 ปีเนี่ยนะครับต้องวางเงินดาวถึงประมาณ 25-30% เลยนะแต่ว่าถึงวางเงินดาวขนาดนั้นเนี่ยไปผ่อน 7 ปียังไงดอกเบี้ยไปแตะ3 บาทกว่าอยู่แล้วแต่ของผมอ่ะ 2.99% นะครับผมย้ำนะพี่ๆคนไหนที่ต้องการดอกเบี้ย โปรโมชั่นนี้นะครับเครดิตดี 2.997 ปีนะครับหรือเริ่มต้น 4 ปี 2.59% สำหรับวันนี้นะครับเบิร์ตต้องไปก่อนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเอารถ 7 ที่นั่งนะครับสวยๆแบบนี้มาให้พี่รับชมกันอีกครับสำหรับวันนี้เบิร์ตไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวยทุกคันนะครับ ดูได้เลย